อยากกลับเรียนท่านนักท่องเที่ยว ชาวต่างประเทศและพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับในวันที่ สิบสาม สิบสี่
Of appreciation bridal bouquets for all grooms แล้วก็ในลำดับต่อ All the grooms uh, got off from the elephant.
ท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ครับไปนั่งไปรับทะเบียนสมรสที่ลานแสดงช้างก็จะเปลี่ยนบรรยากาศลงจากหลังช้าง
สมพงวันปีเดือนก็ถูกต้องแต่งงานแล้วอย่าได้เกิดขัดข้องเมื่อภายรุ่น ขอให้คุณพระรัตนตรัยและเทพทรไทยองค์ผู้ให้กาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินา มือ
เขานะครับเป็นอาหารช้างนะครับจะ
ค่ะ ที่นี่เพราะค่อนข้างไกล วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ ต้อนรับทุกท่านที่หมู่บ้านช้างแห่งนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่จะนำไปมอบให้กับช้างนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลถือว่าเป็นการให้อาหารช้างร่วมกันนะคะ
กุมภาพันธ์นี้นะครับขอเชิญชวนมาที่ จังหวัดสุรินทร์เพื่อเข้าร่วมพิธีนะครับดูการจดทะเบียนบนหลังช้างโดยพิธีสเตซึ่งพิธีสเตนี้เป็นพิธีของชาวกุยซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับดังนั้นในวันที่ สิบสาม เราก็จะมีฉลอง สมรสให้กับจดทะเบียนบนหลังช้างซึ่งทั้งหมดในปีนี้ถือว่ามีสถิติสูงสุดคือ สี่สิบ กว่าคู่ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับและวันที่ สิบสี่ ตอนเช้าก็จะมีพิธีสเตจดทะเบียนบนหลังช้างที่ อำเภอท่าตูมตำบลกระโพแล้วก็จะมีการแห่ช้างพร้อมรถอีแตนไปสู่วังทะลุซึ่งศูนย์วังทะลุนี้เป็นศูนย์ที่เป็นจุดซึ่งแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันคือแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลนะครับดังนั้นใครขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ พบกันที่จังหวัดสุรินทร์ในงานจดทะเบียนบนหลังช้าง แห่งแรกและแห่งเดียวของโลกครับผม